กลบทุกข่าว
นี่เลยหลายคนถามกันเยอะข่าวอะไรวันนี้ที่เขาเฝ้ารอกันอยู่เขาบอกข่าวนี้ข่าวเดียวจริงๆนั่นคือ
กลบทุกข่าว เริ่มจากอย่างนี้ก่อนย้อนกลับไปเมื่อวานตอนเย็นๆเวลานั้นน่าจะ
ค่ะ
เป็นเวลาประมาณนะ 17:46 น.
ก่อน 6 โมงเย็น
อ ยู่ๆทนายตั้ม
ค่ะ ค่ะ
เอาภาพถุงเงิน2ถุงประมาณด้วยสายตา
ค่ะ
ถุงละ3ล้านบาทมาโพสต์ใน Facebook ของตัวเอง
แล้วไม่โพสอะไรเยอะ
แล้ว บรรยายสั้นๆว่าแฉไปไถไป
แค่นี้ แฉไปไถไปกับถุงเงิน2ถุง
<laughs>
แค่นี้จริงๆ
หลังจากนั้นประมาณ 5 ทุ่มกับ 4 นาที
ค่ะ วันเดียวกันวันเดียวกัน
ก็ถึงรอบชูวิทย์กมลวิศิษฎ์
ออกมาเหมือนมาตอบคำถามแฉไปไถไป
โพสต์ใน Facebook ของตัวเองบรรทัดแรกมีความว่า
แฉไปไถไปแล้วต่อด้วยเครื่องหมายคำถาม จากนั้นโพสต์ต่อเงิน2ถุงถุงละ3ล้านที่ทนายตั้มพูดถึงเห็นแล้วจำได้ชัดเจน เป็นเงินที่นายตำรวจผู้ใหญ่นอกราชการคนหนึ่งที่ผมรู้จักมานานนำมาให้ที่โรงแรมของผม โดยบอกว่าเป็นเงินของซัวให้ผมช่วยหยุดโจมตี ผมบอกไปว่าไม่รับเคลียร์ มันไม่สามารถช่วยอะไรได้ผมยังต้องแฉต่อ แต่นายตำรวจท่านดังกล่าวยืนยันยัดเยียดให้ผมรับไว้หมายถึงไอ้เงินถุง2ถุงนั้น
โอเค ต่อไปนี้ชูวิทย์ไม่ได้พูดหมาแก่พูดก็แล้วกัน
ค่ะ
อดีตนายตำรวจนอกราชการคนนั้น
ใครล่ะ
ก็คือผู้การเปียก เพื่อนผบ.แปะ หมายถึงเพื่อน
ค่ะ
รุ่นเดียวกันนะ
เพื่อนรุ่นเดียวกันนะมันเยอะนะ
หมายถึงเพื่อนรุ่นเดียวกันนะ
ค่ะ
อย่าไปตีความเป็นอื่นไปเดี๋ยวผบ.แปะจะมาโกรธหมาแก่อีก มีเรื่องให้โกรธหมาแก่ได้ล้านเรื่องเลยนะผบ.แปะแต่เรื่องนี้ฟังให้ดีใครหยิบฉวยไปรายงานไปเพชรทูลฟังให้ดี
แค่ รายงานให้ครบรายงานให้ครบทุกบรรทัด
ผมบอกว่านายตำรวจผู้ใหญ่นอกราชการคนนั้นคนที่ชูวิทย์พูดถึง
ค่ะ
ก็คือผู้การเปียก
ผู้การเปียกเป็นใคร
เพื่อนรุ่นเดียวกันกับผบ.แปะ
ค่ะ
รับงานจากสารวัตรสัว หิ้วถุงเงินมาส่งให้กับชูวิทย์ก็เท่านั้นแหละ
6 ล้านถุงละ3ล้าน
โอเค อ่ะอ่านต่อ
ค่ะ
เป็นเงินที่นายตำรวจผู้ใหญ่นอกราชการคนหนึ่งที่ผมรู้จักมานาน นำมาให้ที่โรงแรมของผมโดยบอกว่าเป็นเงินของสัวให้ผมช่วยหยุดโจมตีผมบอกไปว่า
ก็นี่ไง ผมบอกไปว่าไม่รับเคลียร์มันไม่สามารถช่วยอะไรได้ผมยังต้องแฉต่อแต่นายตำรวจท่านดังกล่าวยืนยันยัดเยียดให้ผมรับไว้ไอ้เงิน2ถุงถุงละ3ล้านรวมเป็น6ล้านนั่นแหละ
จับความได้ว่าที่ทนายตั้มโพสต์ภาพถุงเงิน2ถุงถุงละ3 ล้าน
ค่ะ
ทนายตั้มหมายถึงถุงเงิน ที่หิ้วมาให้ชูวิทย์เพื่อปิดปากชูวิทย์เพื่อหยุดแฉเรื่องสารวัตรสัว ขณะที่ชูวิทย์ก็บอกว่าจริงมีคนหิ้วมาให้ผมจริงจะปิดปากผมจริงจะปิดปากผมจริงคนที่หิ้วมาให้คนที่รับงานจากสารวัตรสัวไม่ใช่ใคร
ใช่และยัดเยียดด้วย
ก็ผู้การเปียก
เออ
อดีตผู้การเปียก
เออ
ไม่ต้องกักไม่ต้องบังในทีนี้
เขารู้หมดแล้ว
ผมจะเสริมส่งให้หมดเลย ข้อมูลในมือผมก็เยอะผมจะเสริมส่งให้หมดเลย
เออเปิดไปเลย
ให้เจริญเจริญทั้งคู่ทั้งทนายตั้มแล้วก็เฮียชูเอาละครับ
อืม
เมื่อวานเขาฟาดกันทางโซเชียลมีเดียไปหนึ่งยกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้
อืม
เขาจะฉะกันนอกจออีกหนึ่งยกใหญ่ๆ
สองรอบ
ไปดูเพจดังต่อไปนี้
ค่ะ
ดูซ้ายมือนะ
ค่ะ
ทนายตั้ม บอกว่าคนที่คุณเห็นอาจไม่เป็นอย่างที่คิดหมดศรัทธา
นี่
ไม่ต้องกักไม่ต้องบางเอ่ยชื่อไปเลยทนายตั้มหมายถึงชูวิทย์
หมายถึงคุณชูวิทย์ ใช่ไหม
มันก็ใช่อยู่แล้ว
มันใช่สิ
ขณะเดียวกันทนายตั้มก็ประกาศ
บอกต่อเลยวันนี้
เงื้อหมัดตั้งแต่ปากซอยเงื้อหมัดตั้งแต่เมื่อวานบอกว่าวันนี้ 10 โมงเช้า
ทนายตั้ม
จะแถลงแฉ
ใช่ทนายตั้มจะแถลงแฉไอ้เงินสองถุง
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพ3แพลตฟอร์มออนไลน์ของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand จะ
เราจะไลฟ์สด
ไลฟ์สดๆจะถ่ายทอดสด ปฏิบัติการแฉชูวิทย์ของทนายตั้ม 10 โมงเช้า
10 โมงเช้ารอบแรกก่อนแฉหนึ่งโดยคุณสิทธา
โอเค คราวนี้ไปดูทางฝั่งขวามือบนจอ
พอกันเลยค่ะ
ฝั่งขวามือบนจอ
สูสีมากคู่นี้ไปดูกันบ้าง
ชูวิทย์ถามกลับ คนที่จะถ่ายรูปถุงเงินนี้ได้ ก็น่าจะต้องเป็นเจ้าของเงิน มันก็แง่ล่ะ
อ่ะแน่สิ
มีอยู่สองคนที่มีโอกาสจะถ่ายรูปไอ้ถุงเงินสองถุงนั้นได้ก็คือ1ซัว2ผู้การเปียก
ต่อ เป็นคนหิ้วมา
โอเค
คนหิ้วมาไม่ถ่ายได้ไงหรือไม่เห็นได้ไงไม่ได้
จากนั้นชูวิทย์ก็ถามกลับคนที่ให้รูปทนายตั้มบอกว่ายังไง
เพราะฉะนั้นวันนี้เจอกันแน่นอนค่ะทนายตั้ม 10 โมงใช่ไหมคะเฮียชูบอกเลยนัดแถลงโต้ทนายตั้มเที่ยงตรง 23 มีนาคมเพราะฉะนั้นมีรอบ 10 โมงกับรอบเที่ยง
ถ่ายทอดสดพร้อมกัน3แพลตฟอร์มเจาะลึกทั่วไทยเช่นกัน
ดูคนแฉกับดูคนโต้แล้วลองวัดกันละกัน
ก็ดีนะ ที่ไหนไม่มีความขัดแย้ง
มันก็ลงตัวสิไม่มีข่าวเขาลงตัวกันเขา
ที่นั่นไม่มีข่าว ที่ไหนไม่มีข่าวประชาชนก็โง่ไม่รู้อะไรหรอก
ค่ะ
เขาขัดแย้งกันเขาซัดกันเขาประจานกันเขาแฉกันดี
ดีค่ะ
อย่าไปตั้งคำถามใครบ้ากว่าใครบ้าทั้งคู่
รอดูผู้ชมอย่างเรารอติดตาม
ผมว่านะสังคมนะทุกสังคมต้องมีคนบ้าๆ
เหรอ
เพราะคนบ้าๆไม่กลัว เมื่อไม่กลัว
มันเปิดหมด
ก็กล้าเปิดเมื่อเปิด ด้วย agenda อะไรก็แล้วแต่ใครมี agenda อะไรก็แล้วแต่ก็ช่างมันเถอะผมว่า
เปิดให้หมดเลย
ผมว่าก็ช่างมันเถอะ
แต่เปิดมาให้หมด
แต่ครั้งนี้
โอ้โห
ชูวิทย์ก็ต้องตอบคำถามให้ชัดนะ
อืม
รู้ว่าเงินมาจากซัวรับไว้ทำไม
อืม
ก็ไปฟังคำชี้แจงและไอ้เจ้าเงิน2ถุงถุงละ3 ล้านในที่สุดไปไหนต่อ คุณชูวิทย์เที่ยงวันนี้เคลียร์เอาเองก็แล้วกัน
ใช่เขามีคำอธิบายเดี๋ยวไปรอฟังเขา
ขณะเดียวกันทนายตั้มก็ต้องตอบคำถามสังคมให้ได้ได้ภาพถุงเงินมาจากไหน
นั่นสิ
โดยวิญญูชนก็พึงคิดได้คนที่จะถ่ายรูปถุงเงิน
ค่ะ
มันก็มีอยู่แค่ถ้าไม่ซัวก็ผู้การเปียก
คนหิ้วคนหิ้ว
คำถามก็คือ ไม่ว่าจะซัวไม่ว่าจะเปียกแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะเป็นซัว จากมือซัวถึงมือตั้มได้อย่างไร
ผ่านใครหรือผ่านตรงหรือยังไงก็ไม่รู้ไงต้องถามทนายตั้มเดี๋ยววันนี้10
โอเค
โมงไปถามทนายตั้มดีกว่า
โอเค โอเคถูกไหมฮะ
แต่ก็ดีค่ะเปิดออกมาแบบนี้ค่ะชอบค่ะ
ดี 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 บอกเลยนะวันนี้ทั้งวัน ทุกพรรคการเมือง
ไม่ต้องแถลงข่าวอะไรเยอะ
หยุดเคลื่อนไหว หยุดแถลงข่าว
เพราะว่า สู้ไม่ได้
เพราะโลกทั้งใบเทให้ผู้ชายสองคนนี้หมดรับรอง
ทนายตั้มและคุณชูวิทย์เพราะฉะนั้นเราจะหยุดโลกได้นะคะเหมือนแมตช์ฟุตบอลเนี่ย
กลบทุกข่าวจริงๆ
จริงๆตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะเขาตั้งตาแล้วก็มีการตั้งแบบโพสต์บน Facebook เลยนะ
ผมอยากรู้จริงๆนะถ้าลิเวอร์พูลเนี่ย ร่วงจากพรีเมียร์ลีกไปอยู่ไอ้ลีกต่ำๆไปอยู่ลีกต่ำๆสมมุตินะ
นี่เย้ยกันอีกเนาะ สมมตินะแหมเย้ยจริงๆ
ถ้าเทียบกับไอ้ข่าวมวยคู่เนี่ยอะไรมันจะแรงกว่ากันเนี่ย
คนไทยจะดูมวยคู่นี้
อ่ะ
คนไทยจะดูมวยคู่นี้
ไม่ไปเช็ดเลือดลิเวอร์พูลเหรอ
เดี๋ยวค่อยไปเช็ดทีหลัง เดี๋ยวไปเช็ดทีหลังแต่จะดูมวยคู่นี้ว่าจะแฉหนึ่งแฉสองอะไร